เปิดภาพ ทาเครุ เจ็บหนักนั่งรถเข็น หลังแพ้ ซุปเปอร์เล็ก ศึก ONE 165 ซุปเปอร์เล็ก vs ทาเครุวันที่ 28 มกราคม 67 ศึกมวย ONE 165 คู่หยุดโลก ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ขวัญใจชาวไทยวัย 28 ปีขึ้นชกป้องกันตำแหน่งครั้งที่สองพบกับทาเครุเซกาวะ นักชกซูเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่นเจ้าถิ่นวัย 32 ปี ผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่เก่งสุดเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ชกกันที่อาริอาเกะ อารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ชั่งได้ 134.5 ปอ ระดับน้ำ 1.0132 ส่วนทาเครุเซกาวะชั่งได้ 134.75 ปอ ระดับน้ำ 1.0099 ผลการชกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ชนะคะแนนทาเครุเซกาวะไปอย่างเอกฉันท์รักษาเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทพร้อมคว้าเงินโบนัส 50,000 เหรียญสหรัฐหรือราว 1,750,000 บาท ไม่รวมค่าตัว ซึ่งการชกก็มีช่วงหวาดเสียวเล็กน้อยในยกที่ 3 เมื่อซุปเปอร์เล็กโดนหมัดทาเครุ จนออกอาการช็อตไปดื้อๆหลังจากป้องกันแชมป์โลกสำเร็จซุปเปอร์เล็กกล่าวว่าไฟต์ต่อจากนี้ผมแล้วแต่บอสชาตรีเลยครับ ว่าจะให้ทาเครุชิงเข็มขัดกับผมอีกหรือจะให้ผมชกกับรถถังก็ได้ครับผมพร้อม ทั้งนี้ในส่วนของทาเครุเซกาวะทางเพจวันลุมพายี FC ได้มีการเปิดภาพทาเครุ ต้องนั่งรถเข็นหลังจากพ่ายต่อซุปเปอร์เล็กถึงกับเดินไม่ไหวคาดว่าทาเครุ มีอาการบาดเจ็บหนักที่บริเวณขาซ้ายเนื่องจากมีผ้าพันที่ขาหรือมีการใส่เฝือกเอาไว้ น่าจะโดนพลังแข้งซุปเปอร์เล็กซึ่งก็ต้องรออัปเดตอาการทาเครุว่าจะรุนแรงถึงกระดูกหรือไม่